ยกกระทะขึ้นบ้างค่ะ
หนักแล้ว
หนักอ่ะ แต่ถ้าทำ
หอมไหมลูก
หอม
น้องโบนัส
มาชอบไปที่แบบนี้ หอมหอม นางจะมืออาชีพ
โหนี่ไม่ต้องสอนเลยว่าให้บดหมุนๆด้วยเก่งมาก
นางชอบแอบตำพริกไทยให้ย่าหลังบ้านนางอยู่แล้ว <laughs> ถึงว่าทำไมไม่พริกไทยนั้นหายไปไหนหมด
หอมยังลูก
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อใช้แก๊สก็ได้
ไงนะ อ๋อ
แล้วโบนัสไปเอาเม็ดกาแฟนี้มาจากไหนคะ เทเหรอไปเทของคุณลุงมาได้ยังไง
ไม่เป็นไรก็เอาไว้ให้เล่นนั้น ออกมาสวยแล้วลูกโอ้เยี่ยมเลยอ่ะ เห็นไหม
ไม่กินนะ
หางไหลแบบ
ไม่ตา ตากลางค่ะ
<laughs> นอนไม่หลับ
ไม่หลับค่ะคืนนี้
หอม
เนี่ยเรานะปุยมา เบาๆเบาๆ โอ้ย
แม่กินไหม
โม่ไม่เอาค่ะ
อืม นะ